เออ เดี๋ยวเอาลงถ่ายเป็นวิดีโอกันเนาะ
อืม
เออ
ไฟมันดีกันละ
แล้วมันมีเป้อะไรนะ
ดีกะ
อันนี้มีรถไก่ของก็
บริรถเพค่ะรถนี้
คือหลอกมันเกี่ยวกับรถกัน
เงื่อมแต่เขามาเขาต้องหันไปของเลยนะเพราะแก้วในแกนเต้นะ
เราซ่อนกัน
ถ้าแบบใช่กล้องเป็นกล้องอินฟราเรดเราไม่เห็นอ่ะ
เราซ่อนกัน
กล้องแต่ตาไม่เห็นอย่าง กล้องอินฟราเรด
ไม่ทำกันไฟ
ไป
ไฟเนี่ยมันจะไปตามเดียวไฟทุกทาง
ไปทุกทางแล้วเครื่องนะ เจ๊อีก
เขาว่าไม่ช่างเดินอยู่หลุมตัวเองมี
เอามีกะออกมาละลองด่าอ่ะด่าเดิน
มาหัน
ไม่เห็นที่ก็เพิ่งด่ามาดูตัวเอง
เออรถมาแล้ว
อันนั้นรถเครื่องอยู่เมินตี 3มันก็ลอยหาย
หายทุกกูเลย
ตอนนี้เริ่มตั้งแต่
อันนี้จะหายไปก่อน อันนี้สักสิบนาทีระวังระวังนะ มาทางเพจแล้วก็หายไปเลย จะไปดูนะที่16นะมีคนลุกยืนกับโยม
แต่มันเจอคน